นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทหราจะมหันตาจะ เยพาลาเยจะปันดิตาสัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนา ติ ณ บัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนาในชีวิตกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลบุญญราศีในส่วนแห่งภาวนาใหม่ ให้เกิดขึ้นแก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานณสถานที่แห่งนี้ การบำเพ็ญกุศลศพเพื่อผู้วายชนค่ำคืนนี้ คณะท่านเจ้าภาพประกอบด้วยลูกๆหลานๆท่านที่เคารพนับถือเครือญาติเป็นต้นเป็นประธาน ร่วมใจกันบำเพ็ญกุศลศพผู้วายชน การที่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่เคารพรักนับถือในผู้วายชนนั้น เมื่อทราบข่าวบางท่านมีโอกาสได้มาร่วมรดน้ำศพแสดงความอาลัย บางท่านทราบข่าวในภายหลังในวันถัดมาเมื่อมีโอกาสก็มาร่วมไว้อาลัย ด้วยการร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศผลบุญตามส่งไปให้ และยังเป็นการมาให้กำลังใจแก่ญาติผู้ตายที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนั้น เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่คือเสียแล้วเสียเลยไม่มีโอกาสย้อนกลับฟื้นขึ้นมาอีกได้ ถึงแม้จะมีแพทย์มีหมอที่มีความเก่งกล้าสามารถสักเพียงใดก็ไม่รักก็ไม่สามารถรักษาคนที่ตายให้ฟื้นกลับคืนขึ้นมาได้เลยแม้สักคนเดียว ด้วยเหตุนี้การมาร่วมงานศพ จึงชื่อว่ามาด้วยเหตุสองประการ คือประการที่หนึ่ง มาเพื่อผู้ตาย อันได้แก่การมาร่วมบำเพ็ญกุศล ฟังพระสวดพระอภิธรรม ให้เกิดกุศลในจิตใจ ร่วมถวายทาน จากนั้นตรวจน้ำอุทิศตามส่งไปให้ เช่นนี้เรียกว่ามาเพื่อประโยชน์ให้ แก่ผู้ตาย ประการที่สอง มาเพื่อให้กำลังใจผู้อยู่ หมายความว่าผู้มีชีวิตอยู่ซึ่งเป็นคู่ครองก็ดี เป็นลูกเป็นหลานเป็นเครือญาติของผู้ตายก็ดี ถึงแม้เขาเหล่านั้นจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็อยู่ด้วยความเศร้าสลดเพราะเหตุแห่งความสูญเสีย ใครก็ตาม ที่ไม่เคยประสบกับการสูญเสียญาติมิตร หรือผู้ที่เป็นที่รักย่อมไม่ทราบถึงความรู้สึก ฉะนั้นวันนี้จึงขอยกพระพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ มาอธิบายขยายความให้เกิดสติปัญญาบำรุงศรัทธาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา <coughs> พระพุทธภาษิตที่ตรัสว่าทหราจะมหันตาจะเป็นต้น ซึ่งแปลว่า คนทั้งหลายเหล่าใด เขาจะเป็นเด็กก็ตาม เป็นผู้สูงวัยก็ตาม จะเป็นคนโง่ที่ไร้การศึกษาก็ตาม หรือแม้แต่เป็นคนฉลาดราชบัณฑิตก็ตาม คนทั้งหมดทั้งปวงนั้นย่อมไปสู่อำนาจแห่งความตาย คือมีความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งนั้น ในพระพุทธภาษิตนี้ให้ท่านทั้งหลายคิดถึงข้อเปรียบเทียบเพื่อสร้างความเข้าใจ เพราะการจะเข้าใจธรรมะได้ง่ายต้องอาศัยการอุปมาอุปไมย ในที่นี้ขออุปมาเหมือนต้นไม้ที่มีอยู่ทั่วไป เราทั้งหลายเห็นดาษดื่น ต้นไม้ทุกต้นที่มีใบ ไม่เคยมีไม้ต้นใดที่ไม่ผลัดใบ ในการผลัดใบนั้นมีทั้งผลัดตามธรรมชาติและผลัดผิดธรรมชาติ ที่กล่าวเช่นนี้ให้ท่านทั้งหลายคิดตรองตามดู ใบไม้บางใบ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่เหลืองแล้วร่วงหล่น บางใบยังไม่ถึงกับเหลืองก็ร่วงหล่น แต่บางใบถูกแมลงชอนชัยหรือถูกลมพัด ก็ร่วงหล่น ปรากฏให้เราเห็นอยู่เป็นประจำ ความรู้สึกของเราทั้งหลายที่เห็นใบไม้ร่วงหล่นนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะรู้อยู่ว่า ต้นไม้ย่อมมีการผลัดใบ ธรรมดาเมื่อมีใบเกิดขึ้นที่จะไม่แก่ไม่หลุดจากขั้วนั้นเป็นอันไม่มี เกิดขึ้นมาแล้วย่อมถึงการแก่และร่วงหล่นทั้งหมด เมื่อท่านทั้งหลายพิจารณาเข้าใจธรรมชาติเช่นนี้แล้ว ให้ย้อนกลับเข้ามาคิดถึงสิ่งที่มีชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์ด้วยกัน เราก็ตกอยู่ในลักษณะเดียวกัน คือมีการเกิดขึ้น จากนั้นก็แก่ชรา วาระสุดท้ายก็ร่วงหล่นไป ชาวโลกสมมุติเรียกกันว่าตาย คือจะเป็นเด็กตายก็ตาม ผู้ใหญ่ตายก็ตาม คนโง่ตายก็ตาม หรือแม้แต่คนฉลาดระบาระดับนักปราชญ์ราชบัณฑิตตายก็ตาม สรุปแล้วก็คือตายเหมือนกัน แม้กิริยาที่ตายก็ไม่หายใจเหมือนกัน ร่างกายก็สงบนิ่งเหมือนกัน และที่เหมือนกันมากกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคนมีทรัพย์มากหรือคนมีทรัพย์น้อย หรือแม้แต่คนที่ไร้ทรัพย์มีเพียงผ้าที่ปกปิดอัตภาพร่างกายก็ตาม ทุกคนที่ตายไม่มีใครนำทรัพย์สินที่มีอยู่ติดตัวไปได้ เสมอกันทั้งหมด แต่ที่ไม่เสมอกันนั้นก็คือ เรื่องของความดีที่แต่ละคนสร้างสมไว้แตกต่างกัน ความดีที่กล่าวนี้ทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าเสบียง คือเสบียงบุญ ที่แต่ละคนกระทำไว้ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ ถึงวันสุดท้ายที่ละจากโลกไป ที่เกี่ยวกับทานบ้าง ศีลบ้าง ภาวนาบ้าง หรือสาธารณประโยชน์ สาธารณสงเคราะห์ ตลอดถึงความเป็นผู้มีจิตอ่อนโยน เมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆ ที่ได้กระทำไว้ด้วยกายวาจาและใจ การกระทำต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เสมอกัน คนที่ทำดีไว้มากก็มีเสบียงมาก คนที่ทำน้อยก็มีเสบียงน้อย เสบียงเหล่านี้แหละที่เรียกว่าทำให้คนต่างกัน ท่านทั้งหลาย ลองน้อมจิตไปข้างหน้าเปรียบเทียบดูว่า ระหว่างคนสองคน คนทั้งสองคนนั้นเดินทางออกจากบ้านไปยังต่างแดน คนหนึ่งมีทรัพย์ติดตัวไปมาก แต่อีกคนมีทรัพย์ติดตัวไปน้อย คนทั้งสองนั้นเมื่อไปอยู่ยังต่างแดน ใครจะมีความสุขมากกว่ากัน ใครจะมีชีวิตที่สะดวกกว่ากัน ท่านทั้งหลายลองคิด และท่านทั้งหลายจะตัดสินได้ว่า ข้อได้ว่าข้อประมาณนี้ฉันใด คนที่ตายจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในส่วนของการตายนั้น ขอจำแนกออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าตายร้อน คนตายร้อนนั้นไม่ใช่ตายในกองไฟหรือร้อนในกระวนกระวายตาย แต่หมายถึงผู้ที่ทำกรรมชั่วไว้ในชีวิตนี้ ในขณะมีชีวิตอยู่ก็ถูกคนกล่าวขาน นินทาใส่ร้ายป้ายสีให้ได้รับความเดือดร้อนใจเป็นประจำ เนื่องด้วยการกระทำชั่วของเขา แม้แต่เวลาที่ตายไปแล้วก็ถูกยกขึ้นมากล่าวขานนินทาเป็นแม่บทให้คนรุ่นหลังได้ทราบ เช่นพระเทวทัตในสมัยท่านมีชีวิตอยู่ได้ทำอนันตริยกรรม คือประทุษร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการกลิ้งหินลงมาหมายปรงพระชน เมื่อท่านยังไม่ถึงมรณภาพก็ถูกคนติฉินนินทาหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว คนก็ยังตามนินทาว่าร้ายท่านถึงในทางที่ไม่ดีอยู่เสมอ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาถึงปัจจุบันเป็นเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปี ก็ยังไม่เลิกราพูดถึงความชั่วของท่าน นี่แหละเรียกว่าตายร้อน ประเภทที่สอง ตาย แล้วตายเลย คำว่าตายแล้วตายเลยนั้นหมายถึงคนที่เกิดมาแล้วไม่เคยกระทำอะไรให้เป็นประโยชน์ที่ประทับอกประทับใจใครๆไม่สงเคราะห์เพื่อนบ้านไม่สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่เมตตากรุณาต่อสัตว์เดรัจฉาน เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เอื้อเฟื้อญาติมิตร คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งไม่มีสังคหวัตถุธรรมกับใครๆคนประเภทนี้เมื่อตายไปแล้วจะไม่มีใครจำเขาได้ หลังตายแล้วคนก็ลืม คนก็ลืมไปหมดเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเช่นนี้ท่านเรียกว่าตายแล้วตายเลย ประเภทที่สาม ตายแล้วฟูเฟื่อง ผู้ที่ตายแล้วประเภทที่สามนี้ ตายแล้วเหมือนไม่ตาย หมายความว่า อัตภาพร่างกายของเขาตายไปแล้วก็จริงแต่ชื่อเสียงเกียรติคุณความดีของเขานั้นยังปรากฏอยู่ให้คนสักการบูชาทั้งในที่มืดและที่แจ้ง ทั้งตามลมและทวนลมจะมีคนยกย่องสรรเสริญกล่าวขานถึงทุกที่ทุกคนทุกแห่ง เสมือนกับพระมหาเถระในอดีต ที่ปัจจุบันคนก็ลืมท่านไม่ลงขอยกตัวอย่างสักสามรูป รูปที่หนึ่งหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้ ท่านมรณภาพไปไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปีแล้วคนทั้งหลายก็ยังไม่ลืมท่านมีรูป ของท่านอยู่ทั่วประเทศ คนทั้งหลายได้กราบได้ไหว้ ได้ระลึกนึกถึงท่านนี่เป็นรูปที่หนึ่ง รูปที่สองสมเด็จพระพุทธาจารย์โตแห่งวัดระฆัง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตแห่งวัดระฆังนั้น รูปของท่านก็มีปรากฏอยู่แทบทั่วประเทศคนทั้งหลายกราบไหว้อยู่เป็นประจำไม่ลืมท่าน รูปที่สามหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ นี่ก็เหมือนกัน ในสถานที่หลายแห่งหลวงพ่อสดไม่เคยอยู่ที่นั่นไม่เคยไปที่นั่นแต่ก็มีรูปของท่านหล่อให้คนสักการะบูชาในที่นั้นๆด้วย อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าตายเหมือนไม่ตายถึงแม้ว่าท่านทั้งสามรูปจะมรณภาพจากไปแล้วก็ตาม แต่คนไม่เคยลืม จึงขอให้สาธุชนทั้งหลายเข้าใจไว้ว่า คนที่สร้างคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมนั้นถึงเขาจะตายไปแล้ว แต่ชื่อจะไม่ลับไปจากใจคน เพราะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชาติและพระพุทธศาสนาที่ปรากฏให้เราได้พบเห็นนั้นก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก ท่านทั้งหลายเหล่านั้นถึงแม้ว่าจะลาลับดับจากโลกไปแล้วก็ตาม คงลาลับไปแต่เฉพาะร่างกายเท่านั้นส่วนชื่อเสียงเกียรติคุณความดียังคงทับถมอยู่บนพื้นปฐพีนี้อย่างไม่มีวันจืดจาง ดังที่ภาษิต ที่กล่าวว่า รูปังชีรติมัจจานัง นามโคตตังนะชีรติซึ่งแปลว่า อัตภาพร่างกายของพวกเขาย่อยยับไปแต่เกียรติคุณความดีจะย่อยยับไปเช่นนั้นก็หาไม่ ดังที่คนโบราณท่านนิยมพูดกันว่าความดีและคุณความดีนั้น อยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ความดีเป็นสิ่งที่คงที่เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้วายชนตายไปเฉพาะร่างกายแต่ชื่อเสียงเกียรติคุณความดีนั้น ยังแผ่ขยายไปในโลกนี้ทั้งสู่ที่ตามลมและทวนลม เราซึ่งเป็นเหล่าพุทธบริษัทที่รักในตัวผู้ตาย ได้ทราบถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารว่า ชีวิตของคนเรานั้นก็เหมือนกับ ก็เหมือนกันเช่นนี้ เพราะธรรมสองประการนี้ คือการเกิดและการตายเป็นธรรมคู่กัน เมื่อมีการเมื่อมีการเกิดนำหน้าก็ต้องมีความตายตามมาข้างหลัง ความเกิดนำมาก่อนความตายจึงย้อนตามมาข้างหลัง ขึ้นอยู่ที่ว่า ความตายจะตามมาเร็วหรือช้าเท่านั้น เพราะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งหมดไม่มียกเว้นให้แก่ใครๆดังพุทธภาษิตในทีฆนิกายมหาวรรคที่ได้ยกขึ้นณเบื้องต้นนั้นว่า ทาราจะมหันตาจะ เยพาลาเยจะปันดิตาสัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนา ซึ่งแปลว่า จะเป็นเด็กก็ตามผู้สูงวัยอายุมากก็ตาม โง่เขลาเบาปัญญาก็ตามหรือแม้แต่เป็นคนฉลาดก็ตามล้วนต้องไปสู่อำนาจแห่งความตาย มีความตายเป็นเบื้องหน้าเสมอกันทั้งนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายบัดนี้ ผู้วายชนได้ละอัตภาพนี้ไปแล้วก็จริง แต่จิตวิญญาณของเขาที่ได้สั่งสมกุศลผลบุญอันเป็นคุณงามความดีที่ประเสริฐไว้ ตลอดระยะเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ จิตวิญญาณที่สั่งสมคุณความดีเหล่านั้นของเขาที่ผ่องใสไปด้วยความดีก็จะชักนำให้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าโดยไม่ต้องสงสัย สมดังในแห่งผู้แห่งพระธรรมเทศนาดังที่อาตมาได้แสดงมาโดยลำดับด้วยประกาศฉนี้ อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่คณะท่านเจ้าภาพได้ประกอบขึ้นในวันนี้ ขอจงเป็นพระวปัจจัยอำนวยวิบากสมบัติอันเป็นส่วนแห่งอิทธวิบูลมนูญผล ถึงแก่ผู้วายชนยังสัมปรายภพ สมดังเจตนาปารภของท่านจงทุกประการ และเจตนาบุญทั้งปวงที่คณะท่านเจ้าภาพได้กระทำสำเร็จลงแล้วครั้งนี้ จงส่งผลดลบันดาลให้คณะท่านเจ้าภาพประกอบประสบด้วยพรอันประเสริฐคืออายุ วรรณะสุขภละ ธนสารสมบัติสมดังเจตนาที่คณะเจ้าภาพปารภจงทุกประการ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนาในชีวิตกถา ก็เห็นเป็นการสมควรแก่เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้